เจ้าอุบาย หลวงพ่อมีวิธีการต่างๆที่จะสรรหามาสั่งสอน และทรมานลูกศิษย์ได้ถูกจริตนิสัยอยู่เสมออย่างเช่น พระฝรั่งรูปหนึ่ง ภูมิธรรมยังน้อยจิตใจก็ยังไม่สงบ แต่ใจร้อนอยากจะออกธุดงค์ หลวงพ่อก็ไม่ขัดข้อง แต่ก็มีเงื่อนไขว่า ต้องเดินเท้าตลอดห้ามขึ้นรถเป็นอันขาด แล้วก็ห้ามพักที่เดียวกันเกินสามคืน ช่วงนั้นเป็นฤดูร้อนเสียด้วย ไม่นานนักพระธุดงค์รูปนั้นก็กลับวัดด้วยอาการสะบักสะบอม เนื้อตัวเกรียมแดด และที่สำคัญคือความรู้สึกได้เปลี่ยนไป เดิมเคยวาดภาพธุดงค์ไว้อย่างรื่นรม เพราะคิดเอาเองว่าชีวิตของพระธุดงค์นั้นก็คือการท่องเที่ยวไปในป่าเขาลำเนาไพรอย่างเสรี ไม่ใช่ชีวิตในวัดอย่างที่หลวงพ่อพาดำเนิน เมื่อได้รู้รสธุดงค์ของแท้ เป็นปัจจตังแล้ว ท่านก็หายอยากหมด หมดปัญหาที่จะต้องดิ้นรนต่อไป เพราะเข้าใจชีวิตของพระธุดงค์แล้วนั่นเอง ทรมานสักหน่อย ครั้งหนึ่งสมัยที่พระอาจารย์ชาคโรเป็นเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ ได้ไปวัดหนองป่าพง เพื่อกราบเรียนปรึกษาเรื่องข้อวัดบางประการกับหลวงพ่อ โดยมีพระฝรั่งรูปหนึ่งติดตามไปด้วย พระรูปนี้กำลังเร่งความเพียร และก็มีความปลาบปลื้มภูมิใจในการปฏิบัติของตัวเอง จึงอยากจะกราบเรียนหลวงพ่อ เมื่อทั้งสองรูปไปถึงวัดหนองป่าพงในตอนเย็น เข้ากราบหลวงพ่อใต้ถุนกุฏิ หลังจากรับโอวาทเสร็จ พระฝรั่งที่ไปด้วยก็ถือโอกาสสนทนาธรรมกับหลวงพ่อด้วยอาการที่เป็นคนอวดดี พระอาจารย์ชาคโรก็รู้สึกว่าเพื่อนกำลังประมาท เพราะว่าสำคัญตัวว่าเก่ง ท่านจึงสงสัยว่าหลวงพ่อจะสอนพระรูปนี้อย่างไร แต่หลวงพ่อไม่ได้พูดตักเตือนอะไรเลย คงคุยไปเรื่อยๆ จนดึกสี่ถึงห้าทุ่ม พระอาจารย์ชาคโรก็เป็นห่วงว่าหลวงพ่อจะเหนื่อย ก็นิมนต์ท่านพักผ่อน แต่หลวงพ่อกลับบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เหนื่อย แล้วก็ชวนคุยต่อ จากเรื่องธรรมะก็คุยสัพเพเหระเรื่อยไป สองชั่วโมงแรก พระทั้งสองรูปก็สนทนาธรรมอย่างมีความสุข แต่พอถึงเที่ยงคืนกลับเป็นทุกข์ โดยเฉพาะพระรูปนั้น นั่งสับประงกโยกไปโยกมา หลวงพ่อก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ คุยไปเรื่อยๆ จนตีสามจึงได้เลิก เมื่อกลับถึงวัด พระฝรั่งทั้งสองรูป จึงได้สำนึกถึงปัญญาอันแหลมคมเฉียบขาดของหลวงพ่อสำหรับพระรูปนั้น รู้สึกละอายมาก เพราะว่าหลังจากได้คุยอวดความดี มีสติอันยอดเยี่ยมของตัวเองแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงก็นั่งสับประงกต่อหน้าครูบาอาจารย์ หลวงพ่อได้ให้ลูกศิษย์เห็นกิเลสของตัวเอง โดยไม่ต้องพูดเตือนเลยแม้แต่คำเดียว แต่ทรมานจนความทุกข์ปรากฏให้เห็นนั่นเอง อุบาสกเศรษฐีคนหนึ่งเคยพบหลวงพ่อที่ประเทศอังกฤษ เมื่อมาเที่ยวเมืองไทย ก็จึงได้แวะมากราบนมัสการหลวงพ่อ และขอพักปฏิบัติธรรมที่วัดหนองป่าพงด้วย หลวงพ่อจัดกุฏิหลังเล็กที่สุดให้พัก เมื่อเอาสัมภาระคือ กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ สามสี่ ใบเข้าไปเก็บ ก็เหลือที่พอนอนได้เท่านั้น แต่เศรษฐีก็มีความยินดี เพราะเคยอยู่แค่คฤหาสน์ ได้ลองมาอยู่กุฏิกรรมฐานหลังเล็กๆ จึงได้เข้าใจหลักและความมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมอย่างมักน้อย สันโดษ นับว่าได้ประโยชน์คุ้มค่ากับการเสียเวลาเดินทางมาไกลแสนไกล อาหารใจ โยมฝรั่งคนหนึ่งตั้งปัญหาถามหลวงพ่อสามข้อว่า ปฏิบัติทำไม ปฏิบัติอย่างไร ปฏิบัติแล้วเกิดผลอย่างไร หลวงพ่อย้อนถามว่า กินข้าวทำไม กินข้าวอย่างไร กินแล้วเกิดผลอย่างไร โยมก็งง และไม่ค่อยพอใจในคำตอบ เพราะมันไม่เข้าใจ หลวงพ่อจึงได้อธิบายเสริมว่า ปฏิบัติทำไมก็คือกินทำไม ปฏิบัติอย่างไรก็คือกินอย่างไร ก็ให้นึกซิว่าเรากินข้าวทำไม เหตุที่เรากินเพราะหิว มีความหิวมีความทุกข์ ถ้าไม่กินก็ไม่ทุกข์อยู่อย่างนั้น เราปฏิบัติเพราะอะไร เพราะความหิว เรากินอาหารก็เพื่อระงับความหิวทางกาย เราปฏิบัติธรรมก็เพื่อระงับความหิวทางใจ ใจเป็นทุกข์ก็ต้องใช้ธรรมะมาแก้ทุกข์ ทีนี้ปฏิบัติอย่างไร ก็เหมือนกัน เรากินอย่างไรก็ต้องเอาอาหารมาใส่ ถ้าใจขาดอาหารก็เอาธรรมะมาใส่ ให้ใจได้กินธรรมะปฏิบัติแล้วเป็นอย่างไร ก็เหมือนกับกินแล้วเป็นอย่างไรนั่นแหละ กินแล้วก็อิ่มใช่ไหม ปฏิบัติแล้วก็อิ่มธรรมะ ฟังคำอธิบาย ในคำตอบนี้แล้วพลันซึ้งใจ แล้วก็ยิ้มเบิกบานด้วยความพอใจ ตลกร้าย พระขี้บ่นอีกรูปหนึ่งชอบติเตียนเพื่อนสหธรรมิก ครูบาอาจารย์ สถานที่ว่าไม่เป็นสัปปายะ ไม่เอื้อเฟื้อต่อการปฏิบัติ จิตใจหมักหมมไว้แต่เรื่องอกุศลมูลจนกลิ่นตลบ ก็เลยโดนหลวงพ่อกระทุ้งเอาอย่างแรง เป็นเชิงตลกว่า คุณนี่แปลก ชอบเอาขี้พกใส่ย่าม และพกติดตัวไปไหนต่อไหนด้วย แล้วมาบ่นว่าเหม็นขี้ ที่โน่นก็เหม็นขี้ ที่นี่ก็เหม็นขี้ ที่ไหนๆก็เหม็นแต่ขี้ ดีแต่บ่น ทำไมไม่ลองสำรวจย่ามของตัวเองดูบ้าง ปล่อยวาง วัฒนธรรมของไทย ได้รับรูปแบบอันดีงามหลายอย่างจากพุทธศาสนา คนไทยรับปฏิบัติมาช้านานจนเคยชิน ส่วนชาวต่างประเทศนั้นถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเขา จึงต้องมาฝึกเรียนกันทั้งหมด ตั้งแต่การแสดงความเคารพ การกราบการไหว้ ตลอดถึงข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ซึ่งเป็นเหตุให้พระเณรฝรั่งที่มาใหม่บางรูป เกิดความขัดเคืองใจที่ต้องทำตามธรรมเนียมประเพณีที่ตนเองไม่คุ้นเคย หลวงพ่อจึงสอนให้ปล่อยวางในเรื่องนี้ว่า พระพุทธเจ้าสอนว่า คนเราไม่ว่าไทย ไม่ว่าฝรั่ง ไม่ว่าที่ไหนก็ตามเถอะ คนเมืองนอกก็รู้จักวัฒนธรรมเมืองไทย คนไทยก็ไม่รู้จักวัฒนธรรมเมืองนอก เมื่อได้มาพบกันปัญหาที่เราจะให้เข้าใจ ให้มันสบาย ทำยังไง พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายไม่รู้ระเบียบของคนกลุ่มนั้น ไม่รู้ภาษาของคนในกลุ่มนั้น ท่านจงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในที่นั้น อันเป็นเหตุให้ได้อยู่อย่างสบายมาก ก็เหมือนพระเมืองไทย ไปอยู่เมืองนอก แปลกหลายอย่าง ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นก็ไม่สบาย ท่านบอกว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่น อย่าไปถือตัวในที่นั้น แล้วก็ปล่อยวางมันไป เมืองนอกเมืองไทยก็เหมือนกันอย่างนั้น เห็นหลายอย่างไหมล่ะ การพูดของคนไทย การกระทำของคนไทย ทุกสิ่งทุกอย่างเมืองไทยไม่เหมือนของเมืองเรา บางสิ่งเห็นแล้วก็ไม่สบาย ฉะนั้นเราอย่าไปถือตัว อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในที่นั้น เป็นเหตุที่จะทำให้เราปล่อยวาง มันสบายทางโน้นมา มาทางนี้เห็นแล้วก็ปล่อยไป เรื่องปล่อยวางมันสบาย เรื่องบุคคลแต่ละถิ่นฐานมันไม่เหมือนกัน ที่อยู่อาศัยก็ไม่เหมือนกัน ต่างกันแต่เหมือนกัน วิธีการสอนลูกศิษย์พระฝรั่ง และพระไทยของหลวงพ่อมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อย เพราะเหตุภูมิหลังของทั้งสองฝ่ายไม่เหมือนกันนั่นเอง กล่าวคือ พระไทยนั้นส่วนมาก มาจากชาวบ้านที่มีการศึกษาไม่สูงนัก มีประสบการณ์ทางโลกน้อย มาบวชด้วยศรัทธาบ้าง บวชด้วยประเพณีบ้าง โดยปกติ คนไทยที่เป็นชาวบ้านโดยทั่วไป ส่วนมากมีศรัทธาจริตสอนง่าย เมื่อมีความรักมีความเกรงกลัวหลวงพ่อผสมด้วย การลดมานะทิฏฐิทำได้ง่ายกว่า จึงพร้อมที่จะรับโอวาทคำสอนของท่านได้ง่าย โดยไม่มีข้อโต้แย้งสงสัยมากนัก ประกอบกับคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของท้องถิ่น ทำให้การดำเนินชีวิตประจำวันเป็นไปด้วยความราบรื่น ไม่มีปัญหาในการปรับตัว ทำให้ต้องคิดมากอันเป็นสาเหตุของความเครียด ภูมิหลังดังกล่าวนี้ มีผลดีต่อการปฏิบัติภาวนา ในแง่ที่ว่าช่วยให้จิตใจสงบเป็นสมาธิได้ง่าย เพราะไม่ค่อยฟุ้งซ่านไปกับความคิด แต่ก็มีนิวรณ์ตัวสำคัญคือ กามฉันทะ ดังนั้นในการสอนลูกศิษย์พระไทย หลวงพ่อจึงเริ่มด้วยการเน้นที่ข้อวัดปฏิบัติ และการเจริญสมาธิให้จิตใจสงบก่อน แล้วพิจารณาร่างกายอย่างไรก็ตาม ท่านไม่ได้จำกัดเวลาภาวนาอย่างตายตัว เพราะเป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติแต่ละคน ที่จะค้นคว้าหาวิธีที่เหมาะสมสำหรับตัวเอง สำหรับพระฝรั่งนั้น มาบวชด้วยศรัทธาในการปฏิบัติจริงๆ เพราะชาวต่างประเทศเข้ามาสู่ศาสนาพุทธ ก็เนื่องด้วยความสนใจในการทำสมาธิ การฝึกจิตให้ได้รับความสงบ ซึ่งศาสนาของตัวเองไม่มี และส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลางที่มีการศึกษา มีประสบการณ์ทางโลกมาก ช่างคิดปรุงแต่ง อีกประการหนึ่งที่ทำให้ชาวต่างประเทศสนใจในพุทธศาสนา ก็เพราะเห็นว่า ศาสนาที่ไม่ได้สอนให้เชื่ออย่างงมงาย แต่สอนวิธีปฏิบัติให้พิสูจน์ด้วยตนเองได้ด้วย ซึ่งเหมือนกับหลักวิทยาศาสตร์ อันเป็นวิถีชีวิตที่พวกเขาคุ้นเคย อุปนิสัยของฝรั่งนั้นไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรง่ายๆ เพราะเคยชินกับการใช้ความคิด ความฟุ้งซ่านจึงเป็นนิวรณ์ตัวสำคัญที่ทำให้จิตสงบได้ยาก อย่างไรก็ตาม ถ้าทำจิตสงบได้แล้ว การเจริญปัญญาขั้นต่อไปจะก้าวหน้าได้เร็ว หลวงพ่อจึงใช้วิธีสอนโดยให้ธรรมะชั้นสูงสุด เพื่อกระตุ้นให้ใช้ความพิจารณา ซึ่งเหมาะกับอุปกิเลสของฝรั่ง และใช้อารมณ์ขันเป็นเครื่องแก้ หรือผ่อนคลายความตึงเครียด สำหรับข้อแตกต่างระหว่างภูมิหลังของฝรั่งและไทยดังกล่าวมาข้างต้น คงจะชัดเจนเพราะคนไทยในชนบทเท่านั้น เพราะปัจจุบันวิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปมาก คนในเมืองหลวงโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนั้น ดูจะมีรูปแบบของการดำเนินชีวิตคล้ายคลึงกันกับของชาวตะวันตกเสียแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการสอนที่หลวงพ่อใช้กับลูกศิษย์ฝรั่ง ก็คงจะเหมาะสมกับนักปฏิบัติชาวไทยที่มีภูมิหลังอย่างเดียวกัน เช่นพวกที่เรียกตัวเองว่าปัญญาชน หรือมาจากสังคมที่เจริญของเมืองหลวงเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงเรื่องจิตของชาวตะวันออกและชาวตะวันตก ที่มีผู้สงสัยว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนั้น หลวงพ่อชี้แจงว่า โดยพื้นฐานแล้วไม่แตกต่างกัน ขนบธรรมเนียมประเพณีอันเป็นสิ่งภายนอก และภาษาที่ใช้อาจดูต่างกัน แต่ความรู้สึกของมนุษย์นั้นมีลักษณะเฉพาะตามธรรมชาติซึ่งเหมือนกัน ไม่ว่าภาษาใดชาติใดความโลภความเกลียดก็เหมือนกัน ทั้งในจิตใจของชาวตะวันออกหรือชาวตะวันตก ความทุกข์และการดับทุกข์ก็เหมือนกัน อดทนและทนได้ การหันเหชีวิตจากสิ่งแวดล้อมในสังคมและวัฒนธรรมของชาวตะวันตก มาสู่ชีวิตของพระป่า ในแผ่นดินอีสานนั้น ความอดทนเป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่นักบวชชาวต่างชาติจะต้องพยายามเข้าถึงให้มากที่สุด ทั้งนี้หลวงพ่อได้ให้กำลังใจกับลูกศิษย์ฝรั่งอย่างอบอุ่นว่า ท่านต้องอดทน ความอดทนและความทนได้สำคัญมากในการฝึกปฏิบัติของเรา เมื่อผมยังเป็นพระหนุ่มๆอยู่ ผมไม่ได้รับความยากลำบากมากเท่าท่าน ผมพูดภาษาพื้นเมือง และฉันอาหารพื้นเมืองของผมเอง แม้กระนั้น บางวันผมอยากสึก และถึงกับอยากฆ่าตัวตาย ความทุกข์เช่นนี้เกิดความเห็นผิด เมื่อท่านได้เห็นความจริง คือสัจธรรมแล้ว ท่านจะละทิ้งทัศนะและคติเสียได้ ทุกอย่างที่เข้าสู่ความสงบ ท่านจะละทิ้งทัศนะและทิฏฐิเสียได้ ทุกอย่างจะเข้าสู่ความสงบ อดทนนี้จึงเป็นการประพฤติปฏิบัติ เป็นรากฐานของผู้ปฏิบัติ ถ้าบ้านอยู่กรุงเทพ นี่อดทนคงจะไม่ไหวเสียแล้ว คงจะหนีไปกรุงเทพเสียแล้ว อันนี้บ้านมันอยู่ข้ามทวีป พอนึกถึงว่าจะไปก็โอ้ลำบากเหมือนกัน จำเป็นต้องทน ฉันส้มตำมะละกออยู่ที่นี่แหละ ทำไปนานๆมันก็ชิน เลยดีซิอีกทีนี้ ชอบข้าวเหนียวอีกแล้วเรียกว่ามันเกิดใหม่ทุกรูป จะต้องเป็นอย่างนั้นมันเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนอาหารสารพัดมันฝืนใจอย่างนี้ การฉันก็ฉันในบาตรมีข้าวมีหวานก็ใส่ลงไปทั้งนั้นแหละ ใครมันจะชอบ ทุกคนลองดูซิถ้ากิเลสไม่หมดมันก็ขัดข้องมันเรื่อยไปเอาอาหารเทลงไปในบาตรซิ บวชฟักทองเทเข้าไปอีกซิอ้าว จะมีกิเลสไหมล่ะดูเอาเถอะมันขัดขัดข้องข้องอยู่อย่างนั้นแหละ มันเป็นของมันอยู่นี่เรียกว่าการขัด การฝึกเตือนสติเราบางทีก็ไม่ได้ แต่ก็ฝืน การฝึกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ พระอาจารย์เขมธรรมโม ได้บันทึกประสบการณ์เกี่ยวกับการอดทนไว้ดังนี้ หลวงพ่อให้คุณค่าเรื่องความอดทนไว้อย่างสูง และมักจะพร่ำสอนพวกเราเนืองๆ ไม่มีอะไรหรอกให้อดทนเท่านั้นเอง ท่านจะพูดเช่นนี้ อาตมารู้ตัวดีว่าเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่มักจะบ่นคลาง และไม่ค่อยจะแน่ใจในเรื่องนี้ แต่อาตมาก็พยายามจนถึงที่สุด ตอนนี้อาตมารู้แล้วว่าการเพียงแต่รอคอยและเฝ้าดูนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก การใช้ชีวิตอยู่กับหลวงพ่อนั้นไม่น่าเบื่อเลย แต่เราจะต้อง ไหวตัวตลอดเวลา เหมือนกับทหารที่ดีต้องเตรียมพร้อมเสมอ การที่เราไม่อาจคาดการอะไรล่วงหน้ากับท่านได้นี้ ก็ทำให้เราแย่ลงไปอีก เมื่อเราไม่ค่อยแน่ใจกับสิ่งที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้วครั้งหนึ่งอาตมาได้ออกเดินทางไปกับท่าน เพื่อแวะเยี่ยมวัดต่างๆที่เป็นสาขา อาตมาเกือบจะคลั่งเพราะความที่อยากจะซักจีวรที่มีกลิ่นเหม็นของตัวเอง อาตมาดีใจมากเมื่อเราพากันหยุดพักณที่แห่งหนึ่ง อาตมาเห็นสามเณรต่างพากันรีบเข้าโรงซักผ้าเพื่อนำจีวรของหลวงพ่อไปซัก อาตมาคว้าจีวรของตัวเองแล้วก็รีบตามพวกเณรไป โดยมีพระติดตามอีกรูปหนึ่ง ซึ่งตกที่นั่งเดียวกันกับอาตมา ตามมาติดๆโชคไม่ดีที่เราไม่ได้พิจารณาเสียก่อนว่า เมื่อจีวรของหลวงพ่อถูกซักก่อน ก็จะต้องถูกนำเอาออกมาก่อนตากก่อนแล้วก็แห้งก่อน ของอาตมากำลังดู พอดีตอนที่อาตมาได้ยินเสียงตะโกน เมื่อมองข้ามบริเวณไปก็เห็นหลวงพ่อนุ่งห่มจีวรเรียบร้อยแล้ว อยู่ในรถซึ่งกำลังเตรียมพร้อมจะออก ไม่มีอะไรจะทำนอกจากรีบคว้าเอาทุกๆอย่าง แล้วไปกันต่อ เพื่อนของอาตมาโชคไม่ดีเท่าอาตมา จีวรของท่านซักหลังอาตมา ดังนั้นทั้งๆ ทที่ห่มชื้นหมาดๆท่านก็ต้องนั่งมาข้างหลังรถปิกอัพ แล้วคลี่ตาก ส่วนเล็กๆน้อยๆของจีวรจากตัวท่านเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้มันแห้งกลางแดด